ตลาดนัดบ้านลุมพุกนะคะ มีทุกวันศุกร์ มีเบิด เสื้อในเสื้อนอก ชิ้นเด่น ชิคเก้นไก่ ไก่หลายสี
จะด่าก็ไม่ได้
อุ้ยสาลี
ยโสเนี่ยเลยบิ๊กซียโสไปหน่อยสนามมวย
ต้นหอมมัดละ25 บาท อันนี้มะม่วง ซื้อหมวก เอ้ย ซื้อหวดฝากพ่อบ้านไปสามใบ ลงไปตั้งแต่สงกรานต์แล้ว ซื้อไปสามใบพี่น้อง ปานเขาบ่เคยพ้อหวด ปานอยู่กรุงเทพฯบ่มีหวดขาย หวดมีอยู่กรุงเทพฯ นึ่งได้อาทิตย์เดียวก็ได้เอาทิ้ง สานบ่ดีอะนะ ก็เลยได้ซื้อ โอ้ ไม้กวาด คุณนายแม่ให้ไม้กวาดไปสองอัน อันเท่าใดเนี่ย อู้ ด้ามยาวด้ามสั้นมีเบิดพี่น้อง ดักแด้ อันนี้อาหารทะเลนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อาหารทะเล หมูหมึกกุ้ง เสื้อผ้าหน้าแพร ผลไม้ ต้นไม้มีเบิด บักพริก บักข่อย บักเขือ บัก
เวลานั้น
ตอนนี้ยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวรอที่อยู่ เพิ่นปรับปรุงที่อยู่ค่ะ ยังเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ บ๊ายบายก่อนเด้อจ้า มีเสียงเพลง งานสิเข้าค่ะอีก